ในยุคที่เทคโนโลยีและการออกแบบรถยนต์ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดแบบเดิมๆรถยนต์ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง นวัตกรรมและสไตล์ที่บ่งบอกตัวตนของเจ้าของได้อย่างชัดเจน และถ้ามีรถคันใดที่สามารถรวมทุกอย่างไว้ได้ในหนึ่งเดียวทั้งความหรูหราความดุดันและความล้ำของอนาคต รถคันนั้นคือ HUMMER ลีมูซีน 6 ล้อแห่งอนาคต คันนี้แน่นอน ดีไซน์ที่ฉีกทุกกรอบของความคิด เมื่อมองแค่ภายนอกคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับยานแม่จากภาพยนตร์ไซไฟระดับฮอลลีวูด ตัวถังสีขาวมุกเคลือบเงาพิเศษสะท้อนแสงอย่างสวยงาม เส้นสายคมกริบแบบแอโรไดนามิกพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่พิเศษ ล้อโครเมียมทั้ง 6 วงที่รองรับตัวถังยาวพิเศษได้อย่างมั่นคง นี่คือรถที่ออกแบบมาเพื่อเป็น รถแห่งผู้นำยุคใหม่ อย่างแท้จริง ด้านหน้า front ของรถถูกตกแต่งด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ดุดันทรงแนว ตั้งพร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่สลักโลโก้ฮัมเมอร์แบบเรืองแสงดึงดูดทุกสายตาแม้ในเวลากลางคืน ด้านข้าง side มีลายเส้นตัวถังที่เฉียบคมตัดกับหน้าต่างพาโนรามาที่ออกแบบให้สามารถปรับความเข้มของแสงได้อัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยีกระจก Smart Tint Glass ด้านหลัง rear มาพร้อมไฟท้าย LED แบบเต็มแนวขยายเต็มความกว้างของตัวรถพร้อมท่อไอเสียแบบคู่และ diffuser เสริมแอโรไดนามิกอีกขั้น สะท้อนความแรงและความล้ำที่ซ่อนอยู่ภายใน ขีดขีดขีด ภายใน เหมือนหลุดเข้าไปในยานอวกาศส่วนตัว เปิดประตูขึ้นมาแล้วคุณจะรู้สึกราวกับเข้าสู่ ห้องรับรองของโลกอนาคต ภายในรถตกแต่งด้วยเบาะหนังแท้สีขาวพรีเมียม เย็บลายเพชรด้วยมือพร้อมไฟ ambient เปลี่ยนสีได้ทั่วห้องโดยสาร รวมถึงเพดานที่เป็นหลังคากระจกพาโนรามาแบบปรับแสงอัตโนมัติ ไฮไลท์ของห้องโดยสารคือเบาะกัปตันหมุนได้ Rotating Captain Chair ที่สามารถปรับเอนได้ 180 องศาพร้อมโต๊ะกลางพับเก็บได้มินิบาร์พร้อมแสงไฟ LED และระบบ entertainment โฮโลแกรมที่สามารถฉายภาพยนตร์เกมหรือแม้แต่การประชุมเสมือนจริงได้อย่างสมจริง อีกหนึ่งความโดดเด่นคือ cockpit ด้านหน้าที่ใช้จอ OLED ขนาดยักษ์แบบโค้งรอบตัวพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงเต็มรูปแบบ รวมทั้งจอ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้ารถ ขีดขีดขีด ขุมพลังที่แรงเกินคาด ภายใต้ความหรูหรานี้ฮัมเมอร์คันนี้ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ V12 Hybrid Turbo ที่ได้รับการปรับแต่งพิเศษด้วยเทคโนโลยี Plug-in Hybrid Electric Vehicle PHEV ที่ให้แรงบิดและแรงม้าสูงสุดทันทีที่กดคันเร่ง นอกจากนี้ยังมีระบบ Active Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ ทำให้ทั้งนุ่มนวลและพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ระบบขับเคลื่อน 6 ล้อ แบบอิสระและเทคโนโลยี Torque Vectoring ทำให้รถสามารถเข้าโค้งอย่างมั่นคงแม้ตัวถังจะยาวกว่ารถทั่วไปหลายเท่า ขีดขีดขีด ความปลอดภัยระดับสูงสุด ในเรื่องของความปลอดภัย ฮัมเมอร์ลีมูซีนคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย เซ็นเซอร์ตรวจจับ 360 องศารอบคัน กล้อง AI ที่สามารถสแกนใบหน้าและตรวจจับอารมณ์ของผู้โดยสาร ระบบเบรกอัตโนมัติขั้นสูง ระบบกันกระสุนระดับ Military Grade รุ่นพิเศษ ระบบฟอกอากาศนาโนพลาสมาที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9%ขีดขีดขีด สร้างมาเพื่อผู้นำยุคใหม่ นี่ไม่ใช่แค่รถแต่เป็น statement ของความสำเร็จความมั่นใจและการควบคุมอนาคตฮัมเมอร์ลีมูซีน 6 ล้อคันนี้เหมาะสำหรับผู้นำระดับโลก นักธุรกิจพันล้านหรือผู้ที่ต้องการยกระดับภาพลักษณ์ให้เหนือกว่าทุกคน ด้วยดีไซน์ที่ไม่มีใครกล้าทำขุมพลังที่แรงเกินคาด และภายในที่หรูหราเหมือนอยู่ในโรงแรม 5 ดาวเคลื่อนที่ฮัมเมอร์คันนี้จึงไม่ใช่แค่รถแต่คือ ไอคอนแห่งยุคใหม่ ที่ทุกสายตาจะต้องจับจ้อง ขีดขีดขีด สรุป รถแห่งอนาคตอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าคุณยังคิดว่ารถลีมูซีนคือรถที่ยาวเฉยๆฮัมเมอร์คันนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดกาล นี่คือยานพาหนะที่รวมทุกนวัตกรรมของศตวรรษที่ 21 ไว้ในตัวเดียวไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ฟังก์ชันความปลอดภัยหรือพลังขับเคลื่อน ฮัมเมอร์ล้ำอนาคต รถลีมูซีน 6 ล้อ สุดโหดที่คุณไม่เคยเห็น ไม่ใช่แค่ชื่อเล่นแต่มันคือคำอธิบายที่แม่นยำที่สุดของสิ่งที่คุณกำลังเห็น